ณเอสกิโมแลนด์
เฮ้พี่เอสกิโม
เฮ้ เอสกิโมดับเบิลใหม่ลองเลย
ว้านั่นไอศครีมหรือกล้วยกันแน่อะ
จัดให้
โอ้
ปอกแบบ double ไปเลย ฮ่าฮ่า
สนุกเซอร์ไพรส์เป็น2 เท่า
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ความสนุกยังไม่หมดแค่นี้ อร่อย สนุกสุดๆแบบนี้เอสกิโมดับเบิลปอกสองชั้นมันสองเท่า
Nestle, good food, good life.
สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นป.4 ที่น่ารักทุกคนนะครับ กลับมาพบกันอีกแล้วในรายวิชาภาษาไทย เมื่อสักครู่นี้นักเรียนก็ได้ชมโฆษณาใช่ไหมครับ เป็นโฆษณาไอศครีมใช่ไหมเอ่ย นักเรียนคิดว่าไอศครีมเนี่ยน่าซื้อไหมครับ จากโฆษณา และนักเรียนคิดว่าโฆษณาคืออะไรครับ นักเรียนพอจะทราบกันไหมเอ่ย การพูดโฆษณาสิ่งของนะครับ มักจะเป็นการพูดให้คนอื่นเนี่ยเชื่อถือในสินค้า หรือยกตัวอย่างสถานการณ์ให้ผู้อื่นเนี่ยมีความเห็นคล้อยตาม ซึ่งการพูดโฆษณาคือการพูดโน้มน้าวใจอีกประเภทหนึ่งเช่นเดียวกันครับนักเรียน เพราะฉะนั้นวันนี้ครับเราจะมารู้จักกับการพูดโน้มน้าวใจกันนะครับ ก่อนอื่นเลยเราไปทบทวนกันสิว่าการพูดประเภทต่างๆมีอะไรกันบ้างนักเรียนจำได้หรือเปล่า มี4ประเภทนะครับ นั่นก็คือการพูดแนะนำตัว การพูดสนทนา การพูดโน้มน้าวใจ และการพูดโต้แย้ง ในชั่วโมงที่แล้วเราเรียนไปในเรื่องของอะไรแล้วบ้างครับนักเรียน 2 ประเภทแรกใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องการพูดโน้มน้าวใจกันนะครับนักเรียน การพูดโน้มน้าวใจเป็นการพูดให้ผู้อื่นเชื่อถือ หรือมีความเห็นคล้อยตามนะครับ ในแต่ละวันเนี่ยเราต้องใช้การพูดประเภทนี้มากอย่างเช่น พูดเชิญชวนให้ร่วมมือทำกิจกรรมใดกิจกรรมหนึ่งอย่างเช่น ชวนเพื่อนไปกินข้าว เราก็ต้องใช้การพูดโน้มน้าวใจให้เพื่อนไปกับเราใช่ไหมครับ พูดโฆษณาสิ่งของเครื่องใช้ หรือกิจกรรมที่ดีๆการพูดโน้มน้าวใจจะเกิดผลดีควรมีข้อปฏิบัติดังนี้ครับนักเรียน ข้อ1ครับ ใช้ภาษาเชิงเสนอแนะ ขอร้องวิงวอนและเร้าใจนะครับ ไม่บังคับขู่เข็นจนเกินไปนะครับ ข้อ2ครับ แสดงเหตุผลประกอบที่หนักแน่นเห็นจริง เพราะจะทำให้เกิดความเชื่อถือได้นั่นเองครับ เสนอทางเลือกให้เห็นทั้งด้านดีและด้านเสียนะ ไม่พูดแต่ด้านดีเพียงด้านเดียวนะครับ 4. สร้างบรรยากาศให้สนุกเพลิดเพลินผ่อนคลายสบายๆไม่เคร่งเครียดนะครับนักเรียน และสุดท้ายครับพูดให้เกิดความรู้สึกเห็นด้วยอย่างแรงกล้าเลยและเร้าใจให้ปฏิบัติในทันที นักเรียนครับครูบอสก็มีตัวอย่างการพูดโน้มน้าวใจมาให้นักเรียนได้ดูกันเป็นการพูดโฆษณาสิ่งของนั่นเอง ตัวอย่างเช่น สวัสดีครับนักเรียนวันนี้ครูบอสจะมาแนะนำแชมพูสระผมรีจุยนะครับ ครูบอสใช้แล้วเนี่ยผมเงางามเปล่งประกายดูสุขภาพดีสุดๆไปเลยและที่สำคัญครับนักเรียนกลิ่นหอมมาก เหมือนกำลังสระผมอยู่ในสวนดอกไม้เลย อย่าลืมซื้อมาลองใช้กันนะครับ หรือจะเป็นอีกตัวอย่างหนึ่งครับนักเรียนครูบอสก็มีมาให้นักเรียนได้ดูนะครับไปชมกันเลย
สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาโฆษณาเป็น มาม่าโอเครสหมูปลาช่อทรงเครื่องนะคะ มาม่าโอเคชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าโอเค กินที่ไหนกินตอนไหนกินเวลาไหนคือโอเคไปหมดค่ะ รสชาติคือโอเคมากๆค่ะ ส่วนมาม่าโอเคนะคะ เขาจะเน้นไปที่เส้นกับเครื่องปรุงค่ะ เส้นของเขานะคะจะมีความหนาแล้วก็นุ่มมากๆ แล้วก็เครื่องปรุงเขาจะให้มาเยอะแล้วก็เน้นมากๆค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับนักเรียนนักเรียนก็ได้ดูการโฆษณาพูดโน้มน้าวใจไปแล้วใช่ไหมครับครูบอสนะคะก็อยากให้นักเรียนทุกคนเนี่ยทำกิจกรรมอะไรดีหนูก็ว่าดีนะครับโดยให้นักเรียนบันทึกคลิปวิดีโอการพูดโน้มน้าวใจนะครับโดยผู้โฆษณาสิ่งของชิ้นใดก็ได้หนึ่งอย่างที่อยู่ในบ้านอาจจะเป็นสิ่งที่นักเรียนชอบหรือสิ่งที่นักเรียนใช้นะครับสิ่งใดก็ได้นะส่งมาทางไลน์กลุ่มหรือไลน์ส่วนตัวก็ได้นะครับให้นักเรียนส่งมาทุกคนเลยนะครับเพราะว่าครูบอสเนี่ยอยากให้นักเรียนทุกคนกล้าแสดงออกนะครับ สำหรับวันนี้ครับนักเรียนครูบอสก็ขอขอบคุณนักเรียนทุกคนที่ตั้งใจเรียนมากๆเลยนะครับขอให้นักเรียนทุกคนส่งงานกันเยอะๆนะและมีความสุขกับการเรียนวิชาอื่นๆด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ